สวัสดีครับ พบกับผมบ่าวเท่ห์ Menu นำเสนอนะครับ สำหรับเมนูที่จะนำเสนอในมื้อนี้นะครับสิเป็นเมนูอิหยังนะครับผม เดี๋ยวไปรับชมพร้อมๆกันเลยครับ ก่อนอื่นนะครับ ผมก็สิพาพี่น้องมาชมบรรยากาศนะครับ ในการออกล่าหาเมนูนะครับผม นี่ครับกับบรรยากาศตอนเช้าๆนะครับแดดอ่อนๆนะครับผม ถ้ากล้องมัวกล้องบ่ชัดนะครับ ผมก็ต้องขอโทษขออภัยด้วยนะครับพี่น้อง นี่ครับสำหรับเมนูนะครับ อุ๊ยอุ๊ยมาลุ้นกันนะครับผมนี่เห็นแล้วครับผม หนูนานะครับ หนูนาหรือว่าหนูพุกบ้านเฮานะครับ ที่เอิ้นกันนะครับผม นี่ครับสำหรับเมนูนะครับ ในมื้อนี้นะครับผม ผมสิพาเอาหนูนานะครับ ไปผัดเผ็ดนะครับผมผัดกะเพรานะครับผม นี่นะครับ ตัวบ่ใหญ่นะครับผมหนูคล้ายๆหนูท้องขาวเลยครับ ตัวน้อยๆนะครับผม นี่ครับ ก็ได้สองตัวนะครับ แม่ลูกก็เลยบุ <laughs> เดี๋ยวไปชมวิธีไอ้ขั้นตอนและวิธีการทำกันเลยนะครับผม นี่ครับก่อนอื่นนะครับ ผมก็ต้มต้มน้ำให้เดือดนะครับ ผมแล้วก็จุ่มลงไปประมาณ สามสี่วินี่แหละครับผม ประมาณ สามสี่วิแล้วเราก็เอาขึ้นมาได้ครับพี่น้อง ขึ้นมานะครับลกคล้ายๆลกขนไก่นะครับผมนี่ จุ่มลงไปแล้วก็มาดึงนะครับนี่ถอนมันก็ถอนออกง่ายๆนะครับ ถ้าเราจุ่มไว้โดนหลายมันก็เปื่อยนะพี่น้อง เปื่อยแล้วก็ลกยากนะครับผม ครับถอนคือกันแล้วครับขนไก่นะครับ คันเราลกเอานะครับ มันก็จะได้หนังนะครับ มันก็จะมันนะครับ หนังหนังนี่จะมันนะครับบ่บ่คือกันกับไปร่นเอานะครับ ถ้าเราร่นเอานี่เราเราจะบ่ได้หนังนะครับ ถ้าเราไปดึงหนังออกแล้วมันก็จะ ในช่วงนั้นนะมันสิมันสิบ่แซ่บนะครับ มันจะบ่มันนะครับผม <laughs> เพราะฉะนั้นก็ลกเอานะครับผม เอามาตำเครื่องพี่น้องตำกระเทียมนะครับผมตำกระเทียมให้พอดีพอดีให้หยาบๆก็ได้นะครับ แล้วก็พริกมาใส่นะครับ ตามใจชอบเลยครับผู้ใดมักเผ็ดมักบ่เผ็ดนะครับผม ใส่ได้เบิดนะครับผม ตามด้วยตะไคร้นะครับ ถ้าเครื่องหลายมันก็จะบ่คาวนะพี่น้อง ถ้าหนูน้อยมันก็จะคาวเดียวเบิด <laughs> เอาพริกไทยนะครับ ใส่พริกไทยลงไปนะครับผม ตามด้วยพริกแกงนะครับผม เครื่องเทศเราต้องหลายจักหน่อยนะพี่น้อง เพราะว่าหนูมันกินแรงอยู่เดะ ตามที่ผมเคยกินมาหลายๆนะครับ เอามาสับกันนะพี่น้องนี่ เครื่องในเครื่องในนี่ผมบ่เฮ็ดเอานะครับ ผมสิเอาตั้งแต่ตับกับไอ้ไข่หลังนะครับ พวกไส้พวกนี้ผมผมสิบ่เฮ็ดเอานะครับ แต่พี่น้องหลายคนที่ส่วนมากที่เขาเจ้ากินหนูนากินหยังจั่งซี้เพิ่นก็ฮีดเอาอยู่ครับฮีดเอาไส้อยู่นะครับผม พวกไส้อ่อนพวกนี้ ตอนที่เราสับนี่เราก็ นั่นเลยครับฮะ ตามตามใจชอบเลยครับนี่ครับ สับเป็นตอนก็ได้หรือว่าสิสับให้มันมุนก็ได้นะครับผมคันกินกับข้าวเจ้านี่ก็สับให้มันมุนนะครับมันก็สิแซ่บนะพี่น้อง นี่ครับเสร็จแล้วก็ติดเตานะครับผมติดเตา เทน้ำมันลงนะครับผม โดยประมาณนะครับ แล้วผมก็สิเจียวใบมะกรูดก่อนนะครับผมเจียวใบมะกรูดให้มันกรอบก่อนนะพี่น้องเนาะ แล้วก็ตามด้วยเครื่องเทศที่เราตำนะครับผม เครื่องเทศที่เราตำแล้วเราก็เอาหนูลงมาใส่นะครับ นี่ครับพอหนูเอามาใส่แล้วเราก็ คนจักหน่อยเด้อพี่น้องนี่ครับคน คนให้มันจนสุกพู้นล่ะครับแล้วเราก็มาปรุงนะครับผม นี่ครับผมก็สิใส่น้ำปลานะครับน้ำปลาผงชูรสนะครับ ใส่ตามใจชอบแล้วครับผงชูรสแล้วก็รสดีนะครับผม รสดีแล้วตามด้วยพริกไทยสดนะครับผม แล้วก็ซอสหอยนำพี่น้องผม ลืมใส่ซอสหอยนะครับ <laughs> ลืมถ่ายพี่น้องเบิ่งนะครับผม นี่ครับ แล้วก็ใบกะเพรานะครับใบกะเพราผมก็บ่ได้ถ่ายให้พี่น้องเบิ่งนะครับผม ก็สิมีประมาณนี้นะครับผม อ่ะก็เป็นอันเสร็จแล้วพี่น้องนี่ครับใส่จานนะครับผม มากินข้าวนำกับบ่าวเท่เด้อครับเด้อนี่ ตักข้าวไว้รอเลยครับสำหรับผัดหนูนานะครับ นี่ครับ สีสันก็เป็นตาแซ่บเด้อพี่น้องเอ้ยเบิ่งแหน่เบิ่งแหน่ <laughs> เอาก็ขอบคุญขอบคุณหลายๆนะครับสำหรับ ทุกท่านนะครับที่เข้ามาติดตามรับชมนะครับในช่องบ่าวเท่ Menu นำเสนอนะครับเด้อ ขอบคุณขอบคุณหลายๆเดี๋ยวบ่าวเท่ก็ไปเยี่ยมไปยามคือเก่าล่ะครับ สำหรับในคลิปนี้นะครับก็ เมนูที่บ่าวเท่มานำเสนอนะครับก็คือ ผัดเผ็ดหนูนานะครับผม นี่ครับผัดเผ็ดหนูนานะครับ ก็ขอบคุณขอบคุณพี่น้องอีกเทื่อนึงนะครับผมสำหรับที่มาติดตามรับชม ให้กับบ่าวเท่นะครับผม สำหรับคลิปนี้ก็มีแต่เพียงแค่นี้นะครับผมสวัสดีครับ